วันนี้อาจารย์จะมาสอนโปรแกรม Photoshop หนึ่ง เทคนิคกับ สอง คำสั่งครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel อ.เบียร์ Teaching ครับ วันนี้อาจารย์จะมาสอนโปรแกรม Photoshop หนึ่ง เทคนิคกับ สอง คำสั่งครับ เทคนิคที่บอกก็คือการปรับค่า undo ครับ เปลี่ยนเป็น หนึ่งพัน ครั้ง นั่นหมายความว่าเราสามารถกด Ctrl Z เพื่อ undo ย้อนกลับได้ หนึ่งพัน ครั้งเลยครับ ส่วนคำสั่งคำสั่งที่ หนึ่ง คือคำสั่งลบวัตถุออกจากภาพด้วยคำสั่ง Content Aware ครับ อีกหนึ่งคำสั่งคือการปรับขนาดวัตถุ โอ้ยนึกนานจัง การปรับขนาดวัตถุ แล้วก็ปรับมุมมองต่างๆของวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นหมุนวัตถุกลับวัตถุ ยืดขยายวัตถุตามมุม Perspective ต่างๆนะครับ ด้วยคำสั่ง Free Transform ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูที่หน้าจอของ Photoshop กันดีกว่านะครับ ตัวแรกก็คือเทคนิคนะครับ ปรับ undo หนึ่งพัน ครั้งนะครับ ให้เราเข้าตรงที่ Edit นะครับ เสร็จแล้วให้เราเข้าที่ Preference นะครับ เสร็จแล้วให้เราเข้าที่คำว่า Performance ตัวนี้นะครับ โปรแกรมก็จะขึ้นหมวดต่างๆของการทำงานขึ้นมานะครับ ให้เราไปหาอ่าดูนะครับ Performance แล้วก็ดูที่ History นะครับ State นะครับ ปรับไปเลย หนึ่งพัน เสร็จแล้วกดโอเคครับ ลองเข้าไปเช็คดูอีกสักครั้งหนึ่งว่าเปลี่ยนหรือยัง Performance เปลี่ยนแล้วครับ ตอนนี้เราสามารถ undo ได้ หนึ่งพัน ครั้งกันไปเลยครับ เทคนิคแค่นี้ครับทำให้เรา undo ได้เยอะขึ้นด้วยนะครับ ต่อมาครับคำสั่งที่หนึ่งที่วันนี้อาจารย์จะทำให้ดูก็คือ Content Aware ครับ อาจารย์จะใช้รูปภาพที่ดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เอามาสาธิตให้ดู อาจารย์จะลบกระดุม วิธีการใช้คำสั่ง Content Aware นะครับ กดที่คำสั่ง select นะครับ ผมใช้เป็นตัว elliptical นะครับ เป็น select แบบวงกลมนะครับ เพื่อที่จะลบ เราซูมเข้าไปนิดนึงนะครับ จะลบกระดุม ดูนะครับ ครอบ select ไว้แบบนี้นะครับ กด Shift แล้วก็ เอฟ ห้า โปรแกรมจะขึ้นคำสั่งตัว fill ขึ้นมานะครับ ถ้าใครยังไม่เคยทำเนี่ย เขาจะขึ้นตัว history แบบนี้นะครับ เราเปลี่ยน history เป็น content aware เสร็จแล้วเรากดโอเค เดี๋ยวดูตรงกระดุมให้ดีนะครับ กดโอเคแล้วกระดุมจะเป็นอย่างไร กดปุ๊บ เห็นกระดุมไหมเอ่ย กระดุมหายไปแล้วครับ เสร็จแล้วกด Control ตัว D เพื่อ clearing คำสั่ง select ครับ เอาเมาส์มาเลือกตัว move เอาไว้ ซูมออกแบบนี้ครับ เห็นไหมกระดุมหายไปแล้ว อันนี้เป็นคำสั่ง Content Aware แบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือเลือก select วัตถุ Shift เอฟ ห้า Content Aware แล้วกดโอเคเลย คราวนี้มาดู Content Aware อีกแบบหนึ่งครับทำเหมือนกันผมจะลบกระดุมฝั่งนี้แทนนะครับทำวิธีการเดียวกันนะครับ เลือก select นะครับ ครอบวัตถุที่เราจะลบ แต่เราไม่กด เอฟ ห้า ให้เรามากดที่ edit ดูนะครับ กด edit หาคำว่า content aware fill วิธีนี้นะครับ วิธีนี้ Content-Aware fill จะแสดงครับ ภาพ preview ให้เราเห็น วิธีนี้ก็จะดีกว่าวิธีแรก เพราะว่าเราสามารถปรับค่าความละเอียดของการลบภาพได้นะครับ ซึ่งจะปรับตรงไหนครับ จะสามารถปรับตรงนี้ได้ เราสามารถเลือกพวกนี้ได้ครับ นี่แบบนี้ เราเลือกตัว Color Adapter ให้ดูตรงนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับ ตรงกระดุมเก่านะครับ เราลองเปลี่ยนเป็น None ถ้าเป็น None ปุ๊บเนี่ย ภาพมันก็จะซ้อนเส้นให้โปรแกรมมันจะคำนวณให้แบบนี้นะครับ เราเปลี่ยนเป็น default เห็นไหมครับ ภาพมันก็จะจัดระเบียบของเส้นให้ ถ้ายังไม่ดีพอเราก็เป็น high high ก็จะดูเนียนตาขึ้นนะครับ ปรับเป็น very high ก็จะเนียนไปเลย เขาจะปรับเส้นให้เรานะครับ ส่วนตัวนี้คือ rotation ก็เป็นการหมุนการปรับตัวนี้นะครับ เราเป็น full กับ very high ไปเลย เสร็จแล้วเราจะเอาสเกลด้วยไหมอ่าสเกลเขาจะปรับสัดส่วนให้ mirror คือการพลิกข้างนะครับ เราต้องการเป็น duplicate layer ไหม ถ้าต้องการก็เลือกนะครับ หรือเป็น new layer ก็ได้ ก็คือทำให้ไอตัวการลบภาพเนี่ยเป็นอีก layer หนึ่งก็ได้นะครับ ผมกด new layer กดโอเคปุ๊บ มันจะเป็นอีก layer หนึ่งให้เรา อันนี้ก็จะดีครับ เพราะเราสามารถแก้ไขเห็นไหมครับ กระดุมเรายังอยู่ไม่ได้ลบถาวรนะครับทำเป็น layer ได้ เสร็จแล้วกด Ctrl D มาเลือกที่ Move ครับ ง่ายไหมครับคำสั่ง Content Aware กับโปรแกรม Photoshop เดี๋ยวเรามาดูการใช้คำสั่ง Content Aware กับงาน Interior บ้างดีกว่านะครับ บางครั้งเนี่ยเรา render แล้วเราไม่อยากไป render ใหม่ เราจะแก้ไขภาพทำอย่างไร อาจารย์ขออนุญาตย่อตรงนี้ลงเนาะ แล้วก็เปิดภาพ Perspective ขึ้นมานะครับ สมมุติว่าอาจารย์ render รูปนี้ไว้ เอาเป็นดาวไลท์ตรงนี้แล้วกันนะครับ สมมุติว่าอาจารย์ไม่เอาดาวไลท์ตรงนี้ ไม่ต้องไป render ใหม่ครับ ใช้คำสั่ง select เลือก ถ้าเป็นพื้นขาวแบบนี้ ใช้คำสั่ง content aware แบบแรกได้ shift เอฟ ห้า เลือก content เป็น content aware กดโอเค Control D ถ้าพื้นผิวเป็นสีขาวแบบนี้ครับ มันดูไม่ออกแล้ว ภาพมันก็จะเนียนไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นวัตถุที่background มีลวดลายหรือมี texture ที่มันมองชัดๆเนี่ย ใช้แบบที่สองจะดีกว่านะครับ อ่ามาดูอันนี้กันครับ สมมุติว่าอาจารย์จะลบตัวสวิตช์ไฟตรงนี้ อาจารย์เปลี่ยน select เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส อาจารย์ใช้เป็น edit content aware นะครับ เห็นไหมครับ หายไปแล้วเนียนพอไหม ถ้าเนียนไม่พอก็มาปรับเพิ่มที่ filter setting นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับตัว output setting ให้เป็น new layer ไว้ แล้วกดโอเคครับ ไฟเรายังอยู่ สิ่งที่เราต้องการลบยังอยู่ เพียงแต่เจ้า content aware ขึ้นมาเป็นอีก layer หนึ่งเท่านั้นเองนะครับซูมออก มองไม่เห็น เห็นไหมครับ ง่ายมากนะครับสำหรับคำสั่ง content aware ครับทำให้ดูอีกสักอันหนึ่งนะครับ ลูกค้าบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ไม่อยากได้มือจับแหมต้องไปนั่ง render ใหม่ ไม่เป็นไรครับ เลือกซะเลย เสร็จปุ๊บ กด content เอ่อ edit content aware fill อ๋อขอโทษนะฮะ ต้อง โทษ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 อาจารย์ลืม อ่ากด shift เอาใหม่ มันไม่ขึ้นเพราะว่าเมื่อกี้ไปเลือก layer เป็นตัว background เอาไว้นะ ต้องเลือก layer ตัวที่เป็นรูปภาพนะครับ เสร็จปั๊บกด edit content aware fill เดี๋ยวภาพมาดูครับ หายไปแล้ว เราเอาเป็น very high เลย ปรับให้เนียนที่สุดไปเลยนะครับ กด layer new โอเคครับ ปิดเปิด layer ได้ครับ ไม่อยากได้อะไรก็ลบครับ ลบแล้วทำเป็น layer ได้ work ครับเอาลองอีกสักอันหนึ่งดีกว่า ลบวัตถุที่มันชิ้นใหญ่ๆ สักอันหนึ่งดีไหม อันนี้แล้วกัน ผมเคยเจอปัญหาหนึ่งตอนที่ยังเป็นรุ่นเขียนมืออยู่นะครับ อาจารย์มีรุ่นพี่เล่าให้ฟังนะครับ ประสบการณ์ก็คือตอนรุ่นอาจารย์เรียนเนี่ย อาจารย์ยังเขียน perspective เป็นมือ ลูกค้าเปลี่ยนแค่กรอบรูปกรอบเดียวครับ ต้องเขียนตีบใหม่ทั้งหมดนะตอนนั้นนะ มันเป็น manual แต่ตอนนี้ถ้าสมมุติว่านะครับ กลับไปดูที่ Photoshop ลูกค้าบอกว่าพี่ไม่เอาตรงนี้ ไม่ต้อง render ใหม่ครับ Edit Content-Aware fill อ๋อขอโทษนะครับ ลืมเลือกตัวนี้ครับ ต้องต้องมาเลือก layer ที่เป็นเนื้องานก่อนนะครับ ไปเลือก layer ที่เราสร้างจาก Away Fill ไม่ได้นะครับ เอาใหม่ Content-Aware fill เห็นไหมเอ่ย มันหายไปแล้ว จับ Very High เลยครับ ติ๊ก Scale แล้วก็ Full เสร็จแล้ว New Layer ครับ Open Control D ครับ ซูมออก เห็นไหมครับ ก็ดูเนียนตาระดับหนึ่งนะครับ เท่านี้ก็ส่งงานได้สบายๆแล้วครับ ลบออกแล้วสิ่งที่เขาไม่ต้องการ เห็นไหมครับ แค่นี้เลย อ่ะ นี่คือคำสั่ง Content-Aware fill ครับ คราวนี้มาดูอีกหนึ่งคำสั่งครับ คำสั่งสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ อาจารย์จะสร้างกระดาษขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อาจารย์จะใช้รูปพี่เป็ดน้อย อาจารย์ขอใช้รูปพี่เป็ดน้อยนะครับ เอาพี่เป็ดน้อยมาที่กระดาษใหม่ของเรานะครับ แล้วเราจะย่อและขยายตัวชิ้นงานเราได้อย่างไร เราแค่เลือกชิ้นงานครับ จะขึ้นจุดสี่เหลี่ยมตามมุมแบบนี้ให้เรา เพื่อที่จะให้เรานะครับ ดูนะ เอาเมาส์ไปวางไว้นะครับ จนเกิดลูกศรสีดำแบบนี้ กดคลิกซ้ายที่เมาส์ค้างไว้แล้วดึงครับ อันนี้คือคำสั่งขยาย เมื่อเราขยายเสร็จ ตามที่เราต้องการนะครับ ไม่ต้องกดชิปนะ กดเมาส์นะครับ คลิกซ้ายเมาส์ค้างไว้แบบนี้นะครับคำสั่ง Photoshop รุ่นใหม่ๆ มันจะล็อกแกนให้เรา เป็นการย่อขยายแบบสมมาตรให้เราเองนะครับ แต่ถ้าเราไปกดชิป มันจะเป็นการขยายแบบ freeform ครับ สมมาตรรูปภาพเราจะเสียนะครับ ไม่ต้องกดชิปนะ เมื่อขยายเสร็จนะครับ ให้กลับมาเลือกที่คำสั่ง move to ตัวนี้กดคลิกซ้ายเข้าไปครับ มันจะเป็นการ confirm คำสั่งย่อขยายวัตถุ คราวนี้จะบอกทริคหนึ่งครับ มีน้องๆเคยมีปัญหานี้ว่า เลือกแล้ว อาจารย์เลือกแล้ว แต่ทำไมไม่เห็นมีสัญลักษณ์ในการย่อขยายขึ้นเลยนะครับ ให้ดูที่เมนูบาร์ด้านบนนะครับ ตรงคำสั่ง move to นะครับ จะมีชื่อว่า to transform control กดติ๊กครับ เขาก็จะโชว์สัญลักษณ์ให้แบบนี้นะครับ แต่ถ้า Photoshop รุ่นรุ่นเก่ากว่า ซี ซี สองพันสิบเก้า เป็นพวก ซี เอส หก อะไรพวกนี้นะครับ จะต้องใช้วิธีนะครับ วิธีกด Control กด Control ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดตัว T เขาก็จะแสดงเครื่องมือการย่อขยายมาให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็วิธีการเดียวกันครับ เสร็จแล้วกลับมากดตัว move to ครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้ามันจะหายไปไม่ต้องตกใจครับ ถ้าคำสั่งนี้ show transform control ไม่มี ก็ใช้คำสั่ง control บวก T ครับ <coughs> ใช้ได้กับทุกรูปทุก object ใน Photoshop นะครับอ่ะคราวนี้มาดูครับว่าไอ้เจ้าคำสั่ง Control T นะครับ หรือ หรือนะครับ show transform control ตัวเนี้ย มันยืดขยายได้อย่างเดียวหรือเปล่านะครับ มันไม่ได้แค่สามารถขยายซ้ายขวาหรือสมมาตรอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ ให้น้องๆหรือเพื่อนๆเอาเมาส์นะครับ มาวางไว้ที่รูปวัตถุที่ต้องการนะครับ กดคลิกขวาครับ เขาจะขึ้นคำสั่ง Free Transform มาให้ Rotate ก็คือหมุนนะครับ หมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ หมุน เก้าสิบ อันนี้คือวิธีการหมุนภาพนะครับ ต่อมา Flip Flip ก็คือกลับซ้ายกลับขวานะครับ กลับหน้ากลับหลังกลับหัวกลับท้ายแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้คือ Flip Rotate คราวนี้มาดูเจ้าตัวคำสั่งอื่นๆบ้าง Scale Scale ก็คือที่เราย่อขยายเมื่อกี้ครับ เรียกว่า Scale มันจะ auto ให้อยู่แล้ว คลิกขวามาดูตัว Rotate ครับ Rotate เนี่ย สัญลักษณ์เมาส์พอเราเอาไปวางใกล้ๆเห็นไหมครับ มันจะขึ้นรูปโค้งๆลูกศร กดคลิกซ้ายค้างไว้แล้วหมุนครับ มันจะ free form ครับ แต่ถ้าเรากด Shift มันจะล็อกแกนให้ทีละห้าองศาครับ ถ้าเรากด Shift ค้างไว้ด้วยนะครับ จังหวะที่เราขยับเมาส์ มันจะล็อกให้ทีละห้าองศาครับ ถ้าเราปล่อยดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปล่อย Shift พอปล่อย Shift ปั๊บ มันจะ free form ให้เราทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเอียงแบบมีองศาให้กด Shift เอาไว้นะครับ มันจะเป็นการล็อกองศานะครับ ต่อมาคำสั่ง skew นะครับคำสั่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นคำสั่งที่เอาไว้ <coughs> สำหรับปรับเอียงภาพนะครับ เป็นคำสั่งปรับเอียงภาพ เรามาดูว่าปรับเอียงภาพอย่างไรนะครับ กดเลือก skew เห็นไหมครับ พอเราเอาเอาเมาส์เนี่ยไปวางไว้นะครับ ตรงจุดสี่เหลี่ยม เขาจะขึ้นลูกศรสีดำๆหัวซ้ายและขวา กดคลิกซ้ายที่เมาส์ค้างไว้ครับ เห็นไหม ปรับเอียงครับ นี่คือการเอียงของภาพนะครับ เอียงไปแล้ว คราวนี้ไปเผลอกด move to เอ่ออาจารย์รูปมันเอียงทำยังไงทำยังไงครับ คุณต้อง undo ครับ Control Z มันก็จะกลับมาเองครับ อ่า สมมุติว่าในกรณีที่กดเอียงอยู่นะครับ เอียงอยู่ เอียงอยู่ ดันเอียงผิดองศาไปนิดนึง กด อี เอส ซี ค้างไว้ครับ กด อี เอส ซี ค้างไว้ มันจะกลับมาที่ตัวปกติเหมือนเดิมนะครับ อ่า คราวนี้ได้แล้ว skew นะครับ S K E W ต่อมานะครับ มาดูเราจะใช้คำว่า distort นะครับ distort เนี่ยเป็นคำสั่งสำหรับบิดรูป บิดยังไงครับ แบบนี้ อ่า distort นะครับ บิดรูป อ่า การบิดรูปนะครับ กด อี เอส ซี กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ตัวนี้ครับ Perspective Perspective จะเป็นการปรับรูปภาพให้เป็นมุมมองแบบ Perspective นะครับ วิ่งหาจุด วี พี แบบนี้เลยนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ต่อมาตัว Wrap นะครับ ต้องกด Ctrl T นะ กด Ctrl บวก T นะครับ ถึงจะคลิกขวา หาตัว Free Transform ได้นะครับ ต่อมาเป็น Wrap Wrap เนี่ยจะเป็นคำสั่งสำหรับบิดโค้งงอ บิดโค้งงอ นี่ทำให้ภาพโค้งได้แบบนี้นะครับ ก็ปรับนะครับ ปรับเป็นจุดไปนะครับ ให้โค้งให้งอได้ แบบนี้ บิดนะครับ บิดได้แบบนี้นะครับ อืม ก็ไปเลือกใช้เอาตามสถานการณ์ แล้วก็สิ่งที่ต้องการใช้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะยกตัวอย่างการใช้ Free Transform ตัวหนึ่งนะครับ ในการทำงาน Interior ส่วนใหญ่เนี่ย สมมุติว่าเอาง่ายๆเลยครับ มุมข้างบนเนี้ยดูนะ สมมติมุมข้างบนนี้นะครับผมอยากจะเปลี่ยนวัสดุนะครับ สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนวัสดุ ตรงตรงมุมบนนี้นะครับ ผมไปเอารูป สมมติผมเอารูปนี้แล้วกัน ง่ายๆมานะครับ ผมดึงรูปมาวางอันนี้จับรูปมาวางไว้อย่างนี้นะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาหาคำว่า perspective ผมก็ปรับรูป เปลี่ยนเป็น distort อ่านี่คือการยกตัวอย่างนะครับ ส่วนใหญ่ interior ที่ผมใช้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ปรับภาพเอานู่นมาแปะ เอานี่ เอานี่มาตัดอย่างนั้นนะครับนี่เป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เลือกที่ move to กด control กด control D หนึ่งครั้งครับ แบบนี้ อ่า เห็นไหมครับ เราก็เอาภาพมาปรับเป็นมุม perspective เพื่อเอามาใช้ตัดต่อในงานได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ หรือถ้ามันเป็นประโยชน์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆน้องๆ ได้เอาตรงนี้ไปใช้ในการเรียนในการทำงานนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ